สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำตัว list view data ให้ดูนะครับเป็น list view builder นะครับแล้วก็สามารถแสดงข้อมูลตามนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับหน้าตัวอย่างนะครับ ที่เหมือนกับว่าเป็นหน้าแจ้งเตือนของผู้ใช้นะครับ ที่เวลามีการแจ้งเตือนอัปเดตระบบโปรโมชั่นอะไรต่างๆ มันก็จะสามารถแสดงข้อมูลตามนี้ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะใส่ฟีเจอร์พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เข้าไปนะครับ ก็คือจะเป็นการนับชั่วโมงเปรียบเทียบ เวลาที่แจ้งเตือนกับเวลาปัจจุบันให้ด้วยนะครับ ก็คือว่าถ้ามันแจ้งเตือนไประยะห่างเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันก็จะมีการคำนวณออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็น 20 ชั่วโมง คำนวณได้ตั้งแต่เป็นวินาทีแบบเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นถ้าเกิดว่าเมื่อสักครู่แบบสัก1นาทีอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นเมื่อสักครู่ เป็นนาที เป็นชั่วโมง เป็นวัน แล้วก็เป็นเดือนนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเคลียร์ตัวข้อมูลออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ย สร้างตรง home นะครับ ให้เราเขียนว่า list view example นะครับ หรือว่าเป็นคลาสอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการอยากจะใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมก็กดสร้างคลาสขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคลาส list view example นะครับ ใส่ extend เข้าไปนะครับ แล้วก็จะใส่เป็น stateless นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป stateless widget นะครับประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันก็จะมี error แดงๆ ใช่ไหมครับ ให้เรากดตรงนี้ create ตรง missing override นะครับ ตรงนี้เรากดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น widget ออกมานะครับ เพราะว่าจริงๆ มันยังไม่มี widget นะครับ มันก็เลยจะ error โอเค แล้วก็ได้ตามนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราใส่เป็น scaffold นะครับ ใส่ return ก่อน แล้วก็ตรงนี้ นะครับ ต่อมานะครับก็เดี๋ยวผมจะ เอาข้อมูลชุดข้อมูล demo นะครับที่เป็น notification นะครับ ตรงนี้ออกมา ซึ่งภายในข้อมูลเนี่ยก็จะมี title มี body มี date time นะครับ date time ก็คือ เป็นเหมือนกับเวลาของข้อมูลชุดนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเป็นข้อมูลชุดนี้ ก็จะเป็นวันที่ 21 เดือน 3ปี 2025 นะครับ แล้วก็มีนาทีกับชั่วโมงด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ต้องไป fix มากนะครับ แล้วก็จะมีชุดข้อมูลเรียงลงไปนะครับ ประมาณ 6 ชุดนะครับ โอเค จากนั้นปุ๊บใน scaffold นะครับ ก็ให้เราใส่เป็น app bar เข้าไปนะครับ app bar ตรงนี้ app bar ก็จะเป็นตรงด้านบนของแอปนะครับ ขึ้นว่าเป็นการแจ้งเตือนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็ใน scaffold เนี่ยก็จะมี app bar แล้วก็ต้องมี body นะครับ ซึ่งภายใน body ก็เดี๋ยวให้เราใส่โค้ดตามนี้ไปนะครับ ผมก็วางกด save ซึ่งตรงใน body นะครับ ก็จะเป็น list view builder นะครับ ก็คือจะเป็น list view นะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลที่เรียงจากบนลงล่างนะครับ จะไม่ใช่ grid view นะครับ ถ้าเป็น grid view จะเรียงเป็นแถว แต่อันนี้จะเรียงจากบนลงไปลงข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ก็จะมี item count เนี่ยเป็น notification ก็คือชุดข้อมูลด้านบนนะครับ มีการนับ length นะครับ ก็คือจะเป็นจำนวนทั้งหมด จากนั้นปุ๊บก็จะเอาตรง notification เนี่ยเอามา ครับเอามาแสดงข้อมูลนะครับ มีการเก็บ index นะครับ แล้วก็จะแสดงข้อมูลออกเป็น map object ก็คือเป็นข้อมูลทีละตัว แสดงออกมาเป็น list type ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะแสดงข้อมูลยังไง ตัวแอปนะครับ กด R กดเพื่อ refresh เดี๋ยวกด shift ก่อน โอเค ตอนนี้มันก็ได้ข้อมูลออกมาเป็นตามนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลตั้งแต่ข้างบนนะครับ อัปเดตระบบ โปรโมชั่น แจ้งเตือนความปลอดภัย เตือนความจำนะครับ ลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะมีข้อมูลแบบนี้ ถ้าเกิดเรากดเนี่ย มันก็จะมีเป็น snack bar ขึ้นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ตรงนี้เดี๋ยวใส่โค้ดเพิ่มนิดนึงนะครับ ผมก็ใส่เป็นคอลัมน์เข้าไปนะครับ ก็ได้ตามนี้ละ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ก็ใส่เป็น divider เข้าไปนะครับ divider มันคือเส้นนะครับ ก็กด R ดูปุ๊บโอเค จากนั้นปุ๊บก็สังเกตได้ว่าก็จะมี divider หรือว่าเส้นเนี่ยขีดที่ข้างล่างตรง list type แล้วนะครับ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ชุดข้อมูลเนี่ยมันมีการแบ่งเส้นนะครับ มันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับโอเคครับ ต่อมานะครับก็เดี๋ยวจะสร้างฟังก์ชันอันนึงขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันอันนี้เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันที่จะมีการเปรียบเทียบ มีการส่งตรง date time ตรงนี้นะครับ คืนกลับไปตรงฟังก์ชันนี้ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับ current time นะครับ หรือวันเวลาณปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะเอาส่วนต่างของเวลาเนี่ยมาคำนวณออกมาจากเป็นตรงนี้นะครับ ว่าระยะห่างของเวลาเนี่ยมันห่างไปกี่เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ จะออกมาเป็นนาที เป็นวินาทีนะครับ เป็นชั่วโมง เป็นนาที เป็นชั่วโมง เป็นวัน แล้วก็ แล้วก็เป็นเดือนแล้วก็เป็นปีนะครับ ตามนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน time ago นะครับ ก็จะมีการรับค่า date time ออก จากตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็มาคำนวณตรงนี้ โดยที่มีการ get current date time now นะครับ ก็คือวันณปัจจุบัน แล้วก็ใช้ difference เนี่ย วันณปัจจุบันเทียบกับวันที่ส่งมานะครับ ก็จะเป็น time ago นั่นเอง ลงมาข้างล่างเนี่ย ตรงนี้มันจะมี date time อยู่ใช่ไหมครับ date time date format อยู่ เราก็ วางตรงนี้ไป แล้วก็เปิดวงเล็บ แล้วเราก็เอาแค่ตรงนี้นะครับ notification แล้วก็ date time นะครับ ปึ๊บ วางแค่นี้นะครับ เพราะตรงนี้มันเป็น date time อยู่แล้วนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็น date time นะครับ เราลองดู เราลองกด R ดู พอกด R ปุ๊บ ก็เห็นไหมครับว่าข้อมูลเนี่ยมันก็จะอัปเดตเป็นตามนี้ละ ก็จะมีระยะห่างของมันบอกนะครับ เป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นวันนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แล้วนะครับ ว่าเราจะปรับยังไง เช่นวันที่ณปัจจุบันมันจะเป็น วันที่ 22 นะครับ 22 แล้วก็ตอนนี้มันจะเป็นตอน 7 โมงนะครับ ผมก็ใส่ 7 โมงก็ได้ 15อันนี้มันก็จะเป็น 1 นาทีนะครับ ถ้าเกิดผมใส่เป็น 16 กด R ดูปุ๊บ มันก็จะเขียนว่าเมื่อสักครู่นะครับ แบบนี้ ก็คือจะเป็น อันนี้ก็คือจะไม่ถึง 1 นาที แล้วเราก็สามารถ เราก็ลองเปลี่ยนลองเล่นดูได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ เมื่อสักครู่ชั่วโมงวันวันนะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะปรับเป็นเดือนก็ได้ เป็นเดือนที่ 1 แล้วก็อันนี้อาจจะเป็น2024 นะครับ กด R ดู มันก็จะอัปเดตเป็นตามนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้ก็จะเป็นตามนี้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือการทำระบบตรง List View Builder นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการเปรียบเทียบเวลาณปัจจุบันนะครับ ก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็นตามนี้นะครับ ที่เหลือเราก็อาจจะปรับดีไซน์นิดนึงก็ได้ เช่นตรงส่วนของอันนี้นะครับ เราก็ อาจจะใส่เป็น คอนเทนเนอร์หรือ padding ลงมาหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ ให้มันมีระยะห่างหน่อยหนึ่ง วางตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะใส่เป็น margin top ไปสัก 2 ก็ได้ กด ใส่สัก5นะครับ ตรงนี้ก็จะมีระยะห่างลงมานิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเคครับ ก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการนำชุดข้อมูลตัวอย่างตรงนี้นะครับ มาทำหน้าแจ้งเตือนให้ดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ แล้วก็มีฟีเจอร์ในการเปรียบเทียบวันเวลาณปัจจุบันตามนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ ถ้ามีฟีเจอร์หรือมีระบบอะไรยังไง ก็เดี๋ยวจะลองเอามาทำให้ดูนะครับ ว่ารายละเอียดแต่ละอันมันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ